ก็สวัสดีด้วยนะอยู่ผมบ้านตาลีบันกันอีกแล้วนะ วันนี้ก็จะมาสอนแตกไฟล์สอนลง map นะครับ อ่า ลง map ของพี่ดากี้นะครับ โอเค อันดับแรกเราต้องมี เอ เอส ไฟ ใช่ไหมอ่า เดี๋ยวผมจะมาบอกการดาวน์โหลด โหลดได้จากที่ Play Store นะครับ อ่า เดี๋ยว เขียนไปว่า อี เอส นะฮะ อี เอส นะครับ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่ เน็ตกรากเน็ตกลางเน็ตกลาง
เออนั่นดินะอุ้ยนั่นไงนั่นมาแล้ว
อ่า มาแล้ว อ่า มีโหลดอันนี้นะ ผมให้เลือกโหลดอันนี้ก็ โอเค โหลดนี้เสร็จนะอ้าวอัปเดต อัปเดตทำไมวะ เดี๋ยวมันอัปเดตนะจ๊ะ อ่ะ ตัดการอัปเดตไปปะเรามาเข้าที่ เอ ไฟ เลย อ่า ก็กดเข้าไปนะ โหลดเสร็จพอ
ทั้งสี่นะทั้ง
โอเค โหลด กดเข้าไป ไม่ใช่นะ เข้าดาวน์โหลดก่อนนะฮะ เข้าดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ อ่า เราโหลดมาแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ โอเค ให้คุณนะ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ อ่า ผมโหลด บี หนึ่ง ผมไม่เอาอะเอา อี เอส ไฟ ดีกว่านะ กดเฉพาะครั้งนี้ก็ได้นะ อ่า แป๊บแป๊บไอ้เหี้ย เอาเหี้ยเอ้ย กดเข้าไปนะจ๊ะ โอ้โหยอ่า และให้ทุกท่านนะกดค้างนะครับ กดค้างนะไปจะไม่ต้องไปทำอะไรมานะ กดตกลงนะจ๊ะ รอมันแตกไฟล์ อ่า เสร็จแล้วนะ นะครับ นี่คุณเลื่อนหาเลยว่าคำดาวน์โหลด นี่มันมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะฮะ ให้คุณกดเข้าไปเลยนะฮะแป๊บว่ามันจะเขียนว่า Let's Play นะ Let's Play สองนะครับ ให้คุณนะกดค้างนะครับ แล้วก็กดนี่นะมันจะขึ้นว่าคัดลอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่า คัดลอก กดคัดลอกปุ๊บ อ่าทำไงต่อเลยไหมฮะ ให้ทุกท่านนะครับนี่มันจะเขียนคำว่าเกมนะฮะ หาหาคำว่าเกม โอเค หาคำว่าเกมแล้วกดเข้าไป มันจะมีโมจังเนี่ยใช่ไหมคุณก็กดเข้าไปโป๊ะ จะมีสามอันใช่ไหมกดอันนี้สามครับ โป๊ะ โอเค ผมได้ลงมาแล้วอ่ะ แล้วก็นี่นะ มันจะเขียนว่าวางนะ ตรงนี้ นี่ตรงวางนี่ กดวางไปเลยฮะ อ่า วางเสร็จเรียบร้อย รอมันโหลดเรียบร้อยนะฮะ รอสักครู่ อ่า ถ้ามันเขียนเข้ามาในนี้นะ ออกจาก เอ ไฟ นะ อ่า เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกี้กันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ผมได้ลง texture pack ไปนะนี่นะมันขึ้นมาแล้ว Let's Play สอง S สอง นะครับ ก็กดเข้าไปนะปึ๊บนะฮะ กดเข้าไปเสร็จ อ่า รอสักครู่นะ เดี๋ยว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 แป๊บแป๊บแป๊บ กดเข้าไปเสร็จก็ต้องลดนะ ลดความแหลกมันนะฮะ
โอ้คลิปนี้นะ
โอเค ดีด้วยนะฮะ อ่า นี่มันก็มาเลยทีเดียวนะฮะ ทันทีทันใดเลย แล้วมันก็จะแหลกพอสมควรนะฮะ โอเค แหลกพอสมควร นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนนะจ๊ะ นะจ๊ะนะ อ่า ก็จะมีสวนของพี่เขานะฮะ นู่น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 จะมีสวนอีกสวนนึงนะตรงนู้นนะ อ่ะ ก็ นอนเลยแล้วกัน กรึบนอนสักครู่นะครับ อ่า รอสักครู่ อ่า ก็ขอจากลากันไปเพียงนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ